ดูนกเขาชวานะครับ ตัวน้อยๆนะครับ2ตัว ปกติเขาจะมีอยู่ประมาณ3ตัวนะครับเนาะ 3-4 ตัวนะครับ แต่ช่วงหลังๆมานี้ ก็ จะเห็น2ตัวหลักๆนะครับ3ตัวก็นานๆที่เขาค่อยเห็นเขามาหาอยู่หากินด้วยกันนะครับแต่2ตัวนี้ แทบจะเห็นทุกวันนะครับก็หากินไม่ไกลนะครับเนาะหาเขี่ยหาคุยกินแถวแถวป้อมยามนะครับเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้นะครับ คือหากินแถวแถวป้อมยามนะครับเนาะจนคุ้นนะครับคุ้นกับคนนะครับ เขาก็จะไม่ค่อย กลัวนะครับเนาะไม่ค่อยกลัวคนนะครับ ก็จะมีเชื่องนะครับ อยู่ใกล้ได้นะครับแต่ไม่ให้จับนะครับ เขาก็จะหากินอย่างนี้นะครับเนาะ ไปเรื่อยๆนะครับ หากินอย่างนี้ทุกวันนะครับ เป็นนกเขาชวานะครับ ตัวเล็กมากนะครับ เห็นกันทุกวันก็ ดูทุกวันนะครับเนาะก็ ดูเขาก็ น่ารักเชื่องนะครับ ถ้าเราไม่ทำร้ายเขานะครับหรือไม่ทำอะไรเขานะครับเขาก็จะหากินนะครับเนาะอยู่งี้ รังของเขาก็จะเอา ถาดนะครับเนาะถาดขนมจีนนะครับ แล้วก็เอาขึ้นไปมัดนะครับเนาะ นั่นก็รังที่ทำไว้ให้เขานะครับ เราก็มาดูใกล้ๆนะครับ เขากำลังจะ วางไข่นะครับ เดี๋ยวเขาวางไข่ เสร็จนะครับเนาะสักพักหนึ่งนะครับเขาก็ ออกมานะครับเนาะ ออกมาหากินเหมือนเดิมนะครับ ส่วน อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ ก็ มาหากินนะครับเนาะอีกฝั่งนี้นะครับ พอตัวหนึ่งนะครับเนาะขึ้นไป ไข่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็หากินเพียงลำพังนะครับ หาคุ้ยเขี่ยนะครับกินมดกินแมลงนะครับเนาะแล้วก็กินพวกดอกหญ้านะครับ พอค่ำมานะครับก็ ขึ้นรังนอนนะครับ ก็อัปเดตนะครับชีวิตนะครับเนาะประจำวันนะครับของ นกเขาชวาตัวเล็กๆนะครับ มาให้ได้ชมกันนะครับ จริงๆก็มีหลายตัวนะครับนกเขาชวานะครับที่นี่เนาะ มีน่าจะเกือบ10ตัวนะครับแต่อยู่กระจัดกระจายกันไปนะครับ เป็นกลุ่มนะครับกลุ่มละ 3-4 ตัวนะครับ นานๆที่เขาจะ บินมารวมกลุ่มรวมเป็นฝูงใหญ่นะครับ ตัวเล็กเนาะน่ารักนะครับ ก็อัปเดตไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ